ในที่สุดก็รับสายหาสักทีเจ้านี่อู้งานไปทำหลายปีไม่กลับมาดูแลคุกที่เจ้าสตาร์บังเลยนะ
เอ๊ะโทษทีนะพอดีว่าฉันคิดว่าจ้างคนดูแลไว้นึกว่าจะไม่เป็นอะไรอะถ้างานฉันก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ
อย่างน้อยก็ที่แต่วันนี้เจ้าต้องเปิดตาดูคุกที่เจ้าสร้างไว้ให้ดีเรียบร้อยก่อนจะหายจากไปอีกนะถ้าเจ้าไม่ทำฉันจะยกคุกนี้ให้คนอื่นแน่ๆ
เอ๋แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ไม่นานแล้วแบบนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาประทังชีวิตฉันล่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map My Prison หรือคุกของฉันนั่นเองทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็มีหน้าที่มาตรวจตาคุกที่เราเล่นไว้นั่นเองทุกคนก็เราจะพามาดูกันเนาะก็ว่างๆเราก็จะมาดูคุกของเราว่าตอนนี้คุกของเราเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคน เอ๊ะดูนี่สิทุกคนก็ตอนนี้ก็มีนักโทษที่แบบประจำโดนป้ายประกาศไว้ก็คือแบบเป็นนักโทษอันตรายนั่นเองเนาะดูสิเยอะมากเฮ้ดูนี่สิทำไมนักโทษเดี๋ยวนี้มันอันตรายมากมายก่ายกองขนาดนี้เนาะและแบบนี้บ้านเมืองเราจะอยู่ปลอดภัยได้อย่างไรโอเคเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปดูคุกกันนะว่าเราสร้างอะไรกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่แบบจุดรับนักโทษเนาะทุกคนก็จะเป็นสำนักเอาไว้ให้พนักงานตำรวจอะไรอื่นๆเอาไว้ทำงานกันที่นี่เนาะวิและดูสิอันนี้ก็คือเป็นคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเนาะไปกันต่อจ้าอันนี้ก็จะเป็นห้องแบบเอาไว้ให้คนแบบคนมาเยี่ยมญาติอะไรก็ feel แบบเหมือนเยี่ยมนักโทษนั่นเองเนาะก็จะไปพูดคุยอันนี้ว่าตอนมืดก็คือยังไม่เห็นเนาะก็ตอนนี้นักโทษของเราก็เข้านอนกันอยู่และระหว่างนี้เราก็มาดูแถบเมนูกันหน่อยละกันนะอันนี้ก็จะเป็นแถบเมนูที่จะเอาไว้สร้างนั่นเองนะสิช่องนี้และส่วนตรงมุมขวาเอ้ยมัวใช่ดิมุมขวาล่างใช่ก็จะเป็นแถบที่แบบเอาไว้เพิ่มนักโทษหรือว่าเอาไว้วิจัยอะไรต่างๆนะทุกคนก็สามารถไปหาเพิ่มเติมได้ในYouTube แล้วอื่นๆอีกนะทุกคนตอนนี้เราก็เหลือวิจัยแค่อันเดียวคือนักโทษสูงสุดระดับโคตรสูงเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นจ้างพนักงานต่างๆนั่นเองแล้วก็ดูนักโทษเนาะว้าวตอนนี้เราก็ได้เข้ามาภายในคุกกันแล้วดูสิมันช่างกว้างขวางอลังการจังเลยเดี๋ยวเราจะไปตรวจดูนักโทษสิว่าอุ๊ยดูสิตอนนี้นักโทษของเราก็หลับนอนหลับอย่างสบายใจเนาะ ส้วมอยู่ภายในห้องด้วยทุกคนก็ให้แบ่งกันใช้เนาะเราก็ได้จัดห้องแบบ feel แบบ roommate นั่นเองเนาะก็อย่าตีกันตายละกันเนาะ <laughs> ไปนี่เลยอันนี้ก็จะมีห้องเดี่ยวแยกไว้เลยนะใครได้อภิสิทธิ์ไปก็อภิสิทธิ์ไปนั่นแหละทุกคนเนาะและนี่ก็คือห้องพยาบาลของเรานั่นเองเนาะก็จะมีหลายห้องหน่อยเพราะว่านักโทษของเราคุกเรานั้นก็จำกัดไว้ที่100คนเนาะก็มีห้องหลายห้องอะไรนี่ก็จะเป็นห้องที่แบบเอาไว้ให้นักโทษนี้ออกกำลังกายนะทุกคนก็จะสร้างไว้เยอะหน่อยเพราะว่านักโทษเราเยอะแล้วก็แออัดกันมากก็ยัดไว้ก่อนนะเพราะพื้นที่มีจำกัดนั่นเองนี้เลยเนาะก็มีชั้น2ด้วยก็นั่นแหละก็แบ่งๆไปนะอนาคตน่าจะต้องขยายอีกเนาะเพราะว่านักโทษเราเพิ่มมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนาะและนี่ก็จะเป็นสนามกีฬาหรือว่าสนามที่แบบเอาไว้ให้นักโทษนั้นได้ออกกำลังกายภายนอกรับชมรับแสงสังเคราะห์นั่นเองตรงนี้จะเป็นที่เล่นบาสทุกไปกันต่อเลยอันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานเอาไว้ให้นักโทษได้ทำงานในคลายเครียดเนาะเพราะว่าถ้านักโทษเนี่ยเพราะว่าถ้านักโทษไม่มีอะไรทำนักโทษก็จะเครียดเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นห้องแบบมืดๆเอาไว้ให้นักโทษเดินเล่นอันนี้ก็ให้นักโทษไว้แอบทำอะไรกันเนาะ ไม่ใช่อะไรก็คือแบบเอาไว้ให้แบบชมวิวข้างหลังบ้างอันนี้ก็เป็นทางเดินทั่วไปนะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้จะเป็นห้องกักขังเนอะกักขังเดียวเอาไว้แบบเผื่อนักโทษตีกันเนาะแบบเอ้ยไม่ชอบหน้ากันทะเลาะกันเราจะได้จับแยกมาขังไว้นี่เลย และส่วนนี้ก็จะเป็นห้องทำงานเอาไว้ส่องกล้องวงจรปิดแถวๆนี้เนาะว่าแบบมีอะไรบ้างเราก็ต้องแบบมีการจับตามองอย่างเอ้ยอย่างแบบครบปจีเอ้ยพูดไม่ถูกอะทุกคนนะก็นั่นแหละจับตามองให้ครบทุกซอกทุกมุมนั่นเองเนาะและมาตรงนี้เลยทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งแบบเพิ่มพลังงานให้เหล่านักโทษก็คือ ห้องครัวใหญ่นั่นเองทุกคนก็จะแออัดหน่อยตรงนี้เวลานักโทษมาก็คือแบบอึดอัดแบบเยอะมากเพราะว่าจะสร้างแยกไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าสร้างแยกไปเดี๋ยวนักโทษจะเดินแบบป้วนเปี้ยนทั่วแบบอะไรไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเนาะและตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นให้นักโทษแบบขึ้นใกล้ๆก็ได้หรือว่าไกลๆก็ได้เนาะ ไปนะทุกคนก็คุกของเราตอนนี้ก็ตรวจตากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติอย่างใดนะเดี๋ยวจะไปดูว่านักโทษคุกเรานั้นใช้ชีวิตมีปัญหาอะไรไหมตอนนี้คือเงินไหลมาเทมาไม่หยุดเลยเนาะ <laughs> นี่เลยนะว้ายดูสินักโทษแบบมารุมกันอยู่ตรงนี้นี่เองตอนนี้คือเป็นตอนเช้าแล้วก็คือนักโทษมากินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยอร่อยเปล่าไม่รู้นะพูดไว้ก่อนดูสิโรงอาหารมีที่เดียวนักโทษก็เลยมาแออัดตรงนี้อ้อยไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออกดูสิกินข้าวเสร็จแล้วนักโทษก็มาทำงานกันต่อเลยดีมากเลยนักโทษทุกคนตั้งใจทำงานกันเข้าล่ะ
ดูสิใครเขาอยากทำงานกันนะให้ผู้หญิงสวยๆมาทำแบบแรงงานอะไรแบบนี้อะมันช่างเหนื่อยหน่ายมากก็เกินเลยอะรับไม่ได้
เดี๋ยวนะคุกเรารับแต่ผู้ชายนะ คุณหมอคะคุณหมอเหนื่อยไหมคะ
อ๋อ ไม่เหนื่อยเลยครับพอดีว่าตอนนี้ผมตั้งใจจะดูแลรักษานักโทษที่นี่ให้ดีที่สุดเลยเพราะคุกของเรานั้นจะได้พัฒนามากยิ่งขึ้นครับ
ว้าวคุณหมอขยันจังเลยนะคะเป็นคุณหมอที่ดีมากเลยเป็นคุณหมอตัวอย่างได้เลยนะคะเนี่ยหุยนี่คือผลงานที่นักโทษเรานั้นตั้งใจทำงานมากเลยนะ <laughs> แบบนี้เราก็สามารถเอาเงินไปช้อปปิ้งได้แล้ว
ที่รักทำไมที่รักถึงไม่ตอบฉันนะทำไมที่รักถึงเงียบอ่ะ
ใจเย็นนะครับพอดีว่าผมมีผัวแล้วครับ
เฮ้ยงานสบายสบายไม่มีอะไรให้ทำขอนอนหน่อยดีกว่าเนาะคงไม่มีใครเห็นหรอก
ว้าวว้าวว้าวดูไหนสิทดสอบความแม่นเช้าเดเป็นไงล่ะครับฝีมือผมมันได้เลยใช่ไหมเอ๊ะชะเอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ เอ้ยดารีรับไม่ได้เฮ้ยฉันก็ทำได้เหมือนกันยะฉันก็ทำได้ฉันก็ทำได้ยานี่สินี่แหละนี่คือพื้นที่ของเราหญิงแท้อย่างพวกเราเอาไว้ออกกำลังกายให้หุ่นเพรียวสวยงามนั่นเองฮึบอะฮึบ ฉันก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเนาะว่าทำไมคุกของเราถ้าอาบน้ำถึงแปลกประหลาดกันได้ขนาดนี้เนาะใครโดนน้ำที่นี่คือแบบทุกคนจะเป็นไส้เดือนกันหมดเลยอะโอ๊ยฉันรับไม่ได้เลยฉันไปดีกว่า ท่านผบคะตอนนี้ดิฉันตรวจตาทุกซอกทุกมุมภายในคุกแล้ว ดิฉันจะไปพักผ่อนได้หรือยังคะ
ฮึบเจ้านี่เนาะมาแป๊บๆก็จะอู้งานอีกแล้วเอาฮึบข้าไม่มีอะไรให้เจ้าทำแล้วถ้างั้นเจ้าจะไปไหนก็ไป
เอ๋ใช้งานเสร็จแล้วก็ไล่กันแบบนี้เลยเหรอ เศร้าอ่ะ ไม่นะ ข้าจะเอาพวกนักโทษพวกนี้มาเป็นแรงงานชั้นดี และก็จะได้เอาเงินพวกนี้ไปเที่ยวต่างประเทศนั่นเอง <laughs>